ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะนี่คือดวงของคุณนะคะไพ่จะดึงดูดใจคุณนะคะให้อยากเข้ามาดูคลิปนี้และคุณก็จะดูมันจนจบนะคะก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานในใจนึกถึงเทพองค์พลักษ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางพระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะก็อธิษฐานแล้วคุณเลือกไพ่ในใจได้เลยว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่1ใบที่2ใบที่3หรือ ใบที่4หรือใบที่5นะคะวันนี้จะเปิดไพ่ให้5ใบเลยนะคะไม่รู้แหละคุณเลือกใบไหนก็คือใบนั้นอาจจะเป็นดวงของคุณนะคะพี่หมอไม่รู้หรอกว่าไพ่มันจะออกอะไรนะทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูเปิดกันสดๆเลยนะคะว่าไพ่มันจะออกอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะไพ่ขึ้นไพ่ดาบนะคะความสำเร็จแห่งดาบ Eight of the Wands นะคะแปลว่าช่วงนี้คุณแก้ไขปัญหาหรือคุณทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณจะผ่านมันไปได้และแก้ไขปัญหาให้ได้ดีและคาดหวังตั้งใจทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จไพ่ใบนี้หมายถึงความอดทนเก่งมีไหวพริบฉลาดรู้จักแก้ไขปัญหาและผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะถือว่าใบนี้ดีเลยทีเดียวนะคะเหนื่อยหน่อยแต่ผ่านไปได้เจออุปสรรคแต่แก้ไขได้ตั้งใจทำอะไรแต่ทำได้นะคะค่ะสำหรับใบนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปใบถัดไปเลยใบที่2นะใบที่2นะคะก็ขึ้นไพ่ King นะคะ King of the Cup แปลว่าไพ่ถ้วยนะก็แปลว่าช่วงนี้ คุณนะคะ มีเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนการงานธุรกิจถือว่าดีเลยทีเดียวเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะมีข่าวดีแล้วก็เจ้านายรักใคร่สนับสนุนผลักดันคุณนะคะรองานอะไรอยู่จะได้งานที่ดีงานก้อนใหญ่นะคะใบนี้เนาะสำหรับใครมีแฟนแล้วความรักก็ถือว่าดีไปได้ดีแล้วก็ประคับประคองกันนะความรักดีต่อใจมากและสำหรับคนโสดนะคะใบนี้จะได้พบรักใหม่ๆที่ดีแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะแล้วก็หนักแน่นนะคะก็ใบนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะค่ะตอนนี้ใบถัดไปใบที่3นะคะขึ้นไพ่2ถ้วยหมายถึงใบนี้หมายถึงถ้าคุณมีปัญหากับแฟนคุณจะได้กลับมาคืนดีกันเห็นปะ2ถ้วยนะคะหันหน้าเข้าหากันปรับความเข้าใจหรือตกลงพูดคุยเจรจาเรื่องใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าเน้นเป็นเรื่องงานกับความรักเนี่ยคือถือว่าผ่านฉลุยเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่เน้นด้วยคำพูดเพราะคำพูดของคุณนำมาซึ่งเรื่องดีๆการเจรจาของคุณก็ดีอะไรในช่วงนี้คือมันดีไปหมดดีต่อใจนะแล้วไพ่2ถ้วยเนี่ยหมายถึงยื่นเรื่องทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณยื่นเอกสารไปแล้วคุณรอคอยวีซ่าอะไรเงี้ยก็ผ่านยื่นเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบตัวหนังสืออะไรเงี้ยแล้วคุณรอฟังผลมันคุณจะได้รับข่าวดีนะคะค่ะโอเคตอนนี้ใบที่3ผ่านไปตอนนี้ เรามาดูใบที่4กันเลย ใบที่4ไพ่2ไม้เท้านะคะการงานของคุณในช่วงนี้2ไม้เท้าหมายถึงมีการขยับขยายเลื่อนปรับเปลี่ยนงานไปในทางที่ดีขึ้นก็แล้วกันเลื่อนตำแหน่งแล้วก็การงานอาจจะมีการวางแผนทำอะไรเพิ่มเติม adapt ปรับเปลี่ยนทำที่เดิมแต่ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆมีการจัดโปรโมชั่นมีการจัดอะไรใหม่ๆเสริมเพิ่มเติมเข้ามามันจะดีกับงานและธุรกิจของคุณนะแล้วก็ทำงานประจำอยู่อาจจะมองงานเสริมหรืองานพาร์ทไทม์ก็ถือว่าได้ไพ่ใบนี้การเจรจาพูดคุยเป็นจุดเด่นของคุณเกี่ยวเรื่องการลงทุนใบนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ งานของคุณจะต้องเป็นเกี่ยวเรื่องการใช้คำพูดใช้คำพูดแล้วมันจะดีสร้างกำไรสร้างเงินให้กับคุณนะคนรักใบนี้ถ้ามีปัญหาจะได้กลับมาปรับความเข้าใจไพ่สองถ้วยเนี่ยก็หมายถึงการเข้าหันหน้าเข้าหากัน เป็นเส้นขนานไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่อยถอยหน้ายอมยอมถอยหลังยอมยอมกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีนะคะใบนี้ค่ะแต่นี้มาดูใบที่4เนาะใบที่4ขึ้นไพ่Seven of the World ใบนี้หมายถึงช่วงนี้คุณอาจจะอึดอัดใจกับงานนะ7ไม้เท้าเนี่ยก็คืออาจจะอึดอัดใจกับงานเพื่อนร่วมงานโดนกดดันช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงานย้ายงานไม่อยากจะทนละมันทนมาเยอะละขอเปลี่ยนได้ไหมขอย้ายได้ไหมถามว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นแบบเนี้ยถ้าย้ายดีกว่าไม่ย้ายดีกว่าเพราะว่าถ้าอยู่ต่อคุณจะอึดอัดใจอย่างน้อยถ้าคุณไม่ย้ายวันนี้วันข้างหน้าคุณก็ต้องย้ายเพราะคุณก็ทนมาเยอะ กดดันมาเยอะเพราะฉะนั้นการย้ายหรือปรับเปลี่ยนหรือเริ่มอะไรใหม่ๆอาจจะดีกว่าถ้าไม่ย้ายก็ต้องปรับตำแหน่งที่ทำงานย้ายแผนกอะไรแบบเนี้ยจะดีมันจะได้ไม่ต้องเจอคนเดิมๆที่เราจะต้องมาแบบทำงานร่วมกันแล้วมันอึดอัดใจอะไรเงี้ยก็ได้นะคะค่ะสำหรับใบนี้ก็ไม่ค่อยดีมักเจอปัญหาอยู่แต่ให้คุณอดทนแล้วค่อยๆแก้ไขมันจะผ่านไปได้นะคะสำหรับใบที่5นะคะ ใบที่5ขึ้นไพ่10ถ้วยแปลว่าหน้าที่การงานของคุณดีความรักดีธุรกิจดีนะคะเจอคนรักเจอแฟนก็ช่วงนี้มองหาคนขาวๆท้วมๆหน่อยเป็นดวงอุปถัมภ์ของคุณนะคะแล้วไพ่ใบนี้เขาบอกว่าการงานธุรกิจของคุณเห็นกำไรเลยทำอะไรคือโชคดีเลยนะแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้ถ้ามีโอกาสไพ่ใบนี้หมายถึงพระพ่อพิฆเนศด้วยกันแล้วแต่กันหมายถึงผู้ชายท้วมนะ10ถ้วยความสำเร็จก็คือพระพ่อพิฆเนศนะคะก็มีโอกาสอยากให้ไปสักการะเสริมดวงไหว้พระพ่อพิฆเนศนะคะตั้งใจคาดหวังอะไรไว้ขอให้ได้เพราะดวงคุณดีอยู่ละแต่คุณเสริมเข้าไปเพื่อความปังความยิ่งใหญ่ความไปถึงจุดสูงสุดก็แล้วกันนะคะค่ะโอเคสำหรับไพ่5ใบนี้พี่หมอก็เปิดไปแล้วนะคะเนาะก็ทุกคนก็ได้รู้ดวงชะตาของตัวเองในแต่ละใบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอก็ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ